ฮะเออก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะฮะอ่ะ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งที่มีการตรวจสอบเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องไปดูโอ้โหหลายคนก็บอกว่าเข้ามายังไงรายได้จากไหนช้างมาแต่ปางใดแล้วที่ไปลุกล้ำเนี่ยมันถูกต้องตามเอกสารที่ดินหรือเปล่าเนี่ยนะครับกรณีนี้เนื่องจากทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็ไปร้องเรียนนะครับก็มีการมารับเรื่องร้องเรียนแล้วก็หลายหน่วยงานเลยที่ต้องไปตามเรื่องต่ออย่างทางกระทรวงทรัพย์เองก็ต้องไปดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับว่าเอ๊ะมันเป็นที่แบบไหนอย่างไรบ้างคือเขาสงสัยตั้งแต่ว่าเข้ามาบ้านเรายังไงรายได้มาจากไหนที่ดินที่เช่าไปยังไงบ้างอย่างกระทรวงทรัพย์นี่ต้องไปตรวจสอบเลยฮะบุกรุกพื้นที่หรือเปล่านสสามกเนี่ยท่านได้แต่ใดมาแล้วทำไมมันเป็นสิ่งก่อสร้างได้แล้วเรื่องนี้เดี๋ยวต้องให้
อืม ค่ะ ค่ะ
ดี เอส ไอ ช่วยตรวจด้วยถ้าเข้าข่ายความผิดนะครับที่ต้องทำเร่งด่วนเลยก็คือไอการปลูกสร้างสิ่งต่อขยายสิ่งปลูกสร้างให้มันลุกลามไปในที่สาธารณะหรือว่าที่ทะเลอันนี้หลายคนก็บอกชัดเจนนะเมื่อกี้รองผู้ว่าก็บอกแล้วฮะสามสิบวันท่านต้องรื้อถอนนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพย์ฮะบอกเลยนะไปตรวจสอบแล้วไอ้ที่ดินตรงนี้นสสามก ที่ดินใช้เพื่อการเกษตรแต่ท่านปลูกอะไรอ่ะนะฮะ
อืม
แล้วบอกว่าหนักไปกว่านั้นนะฮะปี สองพันสิบ ไปดูภาพถ่ายข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปี สองพันสิบ มันยังเป็นป่าอยู่เลยไปตรวจสอบล่าสุดก็ยังเป็นพื้นที่ป่าอ้าวแล้วยังไงออกเอกสารสิทธิ์ได้ล่ะและมีการสร้างที่พักอาศัยด้วยแล้วบอกนะก็จะต้องมีการตรวจสอบทั้งเอกสารสิทธิ์พื้นที่เป็นร้อยไร่ตีมูลค่าเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบล้านราคาซื้อขายจริงท่านผู้ชมกระซิบเบาๆสองสาม
ค่ะ
พันล้านฮะก็บอกโอ้โหมันอาจจะเข้าข่าย
โอ้โฮ
ดี เอส ไอ ที่เข้ามาตรวจสอบเลยนะครับคุณชีวภาพบอกอีกครับบอกว่าอย่างช้างที่เข้ามาก็อาจจะมีประเด็นอีกเช่นช้างเนี่ยถูกเช่ามาจากสุรินทร์ไม่ได้เป็นช้างป่วยแต่เป็นช้างที่ใช้สำหรับเช่าแสดงตามงานต่างๆแล้วพฤติการของผู้ก่อเหตุเนี่ยเปิดรับบริจาคทั่วโลกเก็บเงินค่าดูช้างผ่านออนไลน์แล้วก็เงินบริจาคซึ่งก็อาจจะเข้าข่ายความผิดอาญาระหว่างประเทศ
ค่ะ
ดี เอส ไอ ก็เข้าได้เหมือนกันนะครับ
ขณะเดียว